สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ไปแหย่ไข่มดสามัคคีเด้อมื้อนี้ ไปเบิดแก๊งซุมเพิ่น อันนี้
มันก็เป็นหอย มาจากเกลือ กลับเมือเปิดสัญญาณฮอด
สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ไปหาแหย่ไข่มดแดงอีกแล้วพี่น้องเอ้ย สิได้จักไข่เด้มื้อนี้
มื้อนี้เดินทางไปแหย่ไข่มดแดงอยู่โคก
อยู่โคกอยู่ป่าบ่ได้พี่น้องมื้อนี้
ไปโคกไกลๆ
ไกลๆ อยู่ซะ เฮาสิย่างฮอดอยู่บ่ เออ เฮาก็สินั่งนักหา ว่านี่ไปหาเขียดน้อย ย่างจนอีไหลเลือดจนบ่สิฮอด มาแล้วนอน เฮาละเมื่อย
อันจะเผานักแข่งนักค้าแล้วท่านได้ครึ่งแล้วเดี๋ยวนี้นะ
บ่ทันละครึ่งซ้ำพี่น้องเอ้ย จักสิไปโคกได้แล้วมื้อนี้นะ
ป้า ตกสมาทัดสมัยแท้ ป่วยหนักก็ลดดังสิบเลย
ฮะ
ลดดังสิบ
แล้วกินน้ำอัดลมพุ้นนะ
แต่นะบ่
พี่น้องเอ้ย
ก็สิมีแห้งเนาะ
ชลประทานบ้านเฮา
ถั่วบ่ได้
น้ำก็แห้งแล้ว
น้ำแห้งแล้วพี่น้อง
เขาจะปลูกหมากพริก อันปลูกหมากกะสาลีหลาย
เขาจะปลูกหมากพริกหมากสาลีหลายพี่น้อง ทางพี้ก็เป็นเวิงอยู่พี่น้องเอ้ย เป็นเวิงสำนองเลย เออ เวิงพะลานหิน โอ้ย มื้อนี้ไปสี่คนพี่น้องเอ้ย แหย่ไข่มดแดงสามัคคีได้มื้อนี้ จักสิได้หรือบ่แหละ
มันจังได้แน่นอน
เฮานี่ได้จักสิได้จักไข่มัน
บ่การว่าสิได้มาเป่า
ไปโคกใหญ่มันนี่
เป็นเองโลดอีน้อยมันตาเห็นดีได้อีน้อยนั่นน่ะ มันก็มานเลยพี่แง่นั่นก็เออเก่งว่ะ
พี่น้องเอ้ย ไข่มดแดงเลยซานะมึงเนี่ย จะขึงกระตา
เก่งมันก็มีนะเฮ้ย
โอ้ย พุ่นน่ะ จักเราไปแหย่เอาในใส่
แหย่แล้วหันได้แหละหันได้เหรอ แหย่บ่ได้ก้อนนั่นแหละ
โอ้ยเนาะพี่น้อง
มีเหียนน้ำแรก
เหียน้ำละเช้าถอกเรียบร้อย พี่น้อง บรรยากาศของเฮาได้ยีบเดียว พี่น้องเอ้ย
มีถุงยางกระทง
เอากันหน่อยได้ยีบเดียวพี่น้อง
ใส่ไปใส่ใส่ใส่ตู้ห้องได้สนะ บ่แล้วต้องห้องเลยจ้ะ
ของเฉลก็ได้ยีบหนึ่งคือกัน
เอาก่อนจะมีหักห้องออกเอาแม่มันออก
มา วันนี้มาแย่ไข่มดแดงสามัคคีเด้อพี่น้องเอ้ย
เออได้ก็เป็นรูปแบบได้กันนะ
นี่ยังจะเมียนไข่นี่
โอ้ ถอกแล้วแม่น้องเมย์นะถอกใส่ถุงเรียบร้อย
เออ
มีสูตรเล่าเอาเอ็มร้อยมาพุ่นนะ ลงทุนซื้อเอ็มร้อยมา
มันโอ้มีท้องห้องแล้วแต่น้องห้องตอกแหน่เลยเนาะ โอ้ยความคิดนี่ก็เป็นจังไงวะ
โอ้ยเจ็บอะไรพี่น้องเอ้ยไข่ตึงอยู่พี่น้องเอ้ย หักได้หันได้น้อยหนึ่ง
นี่ได้ท้องเท้ามือนะท้องเขานะ
สุพนจะพากันถอกได้บัดนี้
อืม
พี่น้องเบิ่งมาเบิ่ง
ถอกกับว่าเนี่ยเฟซทงลูก
เทสทงโลด ทอกทอกทอกสีเบิ่งนี่
ข้าพเจ้านี่
ป้าเถอะ
เพราะว่ามันได้หน่อยก็โม
เบิ่งในราชิเทสิทงถุงยางเพิ่นก็ผ่าสาว หื หื มันสิอยู่บ่เนี่ยคือปิวแท้ พูน
โอ้โห
ปูย เฮายอมตัวมันครบนี่เลยเฮาน่ะแดงเบิดเลยเฮาน่ะ
หลุมหนึ่ง แดงเลย
เออ
ยังบ่แดงเลย
เทพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งการเท ชาตินั้นได้ละเราได้หลายเราก็ไปขายได้ละสาว
อุ้ยคือแตกเลยเฮ้ยอัน สาธุ
มันแตกบ่สาวโอ้มันลายแล้วมันแตกโอ้ยเฮาละเทหัน ขึ้นทางได้บ้านนี้ทางพี่บอก
เอ้ ไปที่แล้วไปลองที่ไป อุกอ่างน้ำเด้หมดเอ้ย
<laughs> อุกอ่างน้ำได้พูดไหลแล้วพุ่นนะ
อุกอ่างน้ำหมด เอาขออีกก่อนแม่มันนี่
โอ้ ง่ายไปเลยเลยพี่น้องเอ้ย
หายากแล้วแม่มันพี่เนาะ
แหมมัน เฮ้พี่น้อง โอ้
โอ้
โอ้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 ป้าถูแม่มันลายกระโดดเช้าเอ้ย
ไปเลยเนาะ หลาย
บ่เฮาบ่ได้ถือถุงมา
เอาบนถือธงยางมาติ
หึ
กระถือธงมานำ ต้องเอาผีแบบนี้สะก่อน
โอ้ย
เห็นกับหมดแดงไหมพี่น้องเอ้ยเนี่ยจะได้
บัดนี้นะเช้าเอ้ยต้องเอาอันนาเดอร์มาเด้อ เอาอีหยังก่อนกระติกน้ำแข็งนั่น
ยังว่าอยู่
เออ
มัน
เอากระติกน้ำแข็งโลด เฮาเห็นเขาเจ้าเอากระติกน้ำแข็งเดี๋ยวลายเถอะพี่น้อง
อย่าไปเด้อ
นะ
ขออีกก่อน
เท่เท่พี่น้องเท่เท่ โอ้ย สดๆเลยพี่น้องเอ้ยอาหารชั้นสูงเนี่ยนี่ สดๆร้อนๆเห็นได้แบบนี้จ้ะ
แม่นไต่ออกก่อน
เออ แม่ไต่ออกก่อน
เอาจังหวะนี้มัน ลุกออก
ให้มันไต่ก็อันนั้นบ่พี่น้องวิธีเอาหมดแดงออก เอาไม้เอางาไม้พี่น้องนี่มันก็เกาะงาไม้เต็มอยู่ เกาะงาไม้พี่น้อง ใส่อีก พอแล้วเนาะบัดนี้ยังอีกบ่
ยังเลยยังหลายอยู่เด้อแม่ นับอีกก่อน
ยับไปยับไปเรื่อยๆเลยพี่น้องเอ้ย แย่ไข่มดแดงพี่น้อง แย่ไข่มดแดงสามัคคีบุกนะ
ตายแบบบ่ได้ก็คบแต่งอน
<laughs>
บ้านเราซื้อเหล้ามา
เก็บดอกผักติ้วพี่น้อง เก็บมาสุบ ดอกผักติ้ว พี่น้องเห็นบ่ดอกผักติ้วพี่น้อง เต็มก้นเอ้ยเต็มก้น <laughs> เต็มต้น เต็มต้นเต็มต้นเอาซะแหละแล้วเอาหรือบ่ เออ ดอกผักติ้วพี่น้อง แม่น้องเมฆเก็บ แม่น้องเมฆเก็บมาสุบ ดอกผักติ้ว ลูดเอาโลด
โอ้ยหมดก็พอหมด
เมื่อยแท้เด้พี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งของฉันแหละ
สั่งก็กับซาลีนนี่นาง
เออ พี่เด้อสาวเอ้ยฉันแหละอยู่พี่เด้อ ป้าถูกจากเราไปเอาในไสบาท พี่น้องเอ้ย ได้หลายเติบได้เราก็ได้ มีหอดแม่เป้งพุ่นล่ะ บางหังก็เป็นหอดแม่เป้ง
เบิ่งเลยของอีนางนะ นี่แต่ไข่ตึงๆแกฟังเลย
ห้องเราซะกระตึงคือกัน มันแตก ของห้ามันแตก
ทางก่อน
เรายังเลาะแหย่ได้ชาวลิน
ไม่ธรรมดา
เท่าเหลาบ่นะ
เออ
อืม
เราวะฮะ
เออ
เอ็มร้อย
เราโลดแล้ว
ว้า เฮาน่ะเจ็บเบิดมือนี่
จ้าโอ้
เพิ่นเอาใส่เหล้าพี่น้องหมดแดงจะบ่ครบมือเพิ่นว่า
ปลายังแตกหน่อยเอ้ยนั่นน่ะนะ แตกคือกัน
เราได้ลาย
รู้ว่าองค์เองน่ะแตก
เราได้ลายใช่ได้แล้ว
เองย้อมเอง
ล้างนี่แหละ
มีหอดแม่เป้งพี่น้องเด้อ จากเราไปแหย่ในใดบ่มีอีหยังบ่มีหมักงาหมองาไม้ฮะเราบ่เว้างามองาไม้ ผู้ ยายนั่นน่ะแฮงบ่เว้ายายนะยาย
ได้บ่
บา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 
เมื่อยเลยเฮานะ หมดแดงครบมือโปลูกปุกเดี๋ยวนี้ เจ็บไปเบิดมันเหี่ยวใส่ ถ้าเบิ่งพี่น้อง
มือมันน่ะแหละ
ของลาวนะบ่ว้าวของลาวนะ
อันนี้มันโอ้ยคือสิได้นะเฮ้ย
ปูนาโชดโชด
ป้าโธ
โอ้ยจากเราไปแหย่ใช่มีดิง
ธรรมดาเด้อ จะมันไปเอาได้ใช่
บ่ธรรมดาอีกเลย
ไปเบิ่งดูของฉันนะเบิดเท่านั้นแหละ
โอ้นั่นโอ้นี่ก็แตกแตก
โอ้แตกกันแหละแตกเบิดมองในของลาวนะซะมองในของลาวนะบ่ก็ได้หนึ่งพี่น้องเอ้ย
พูดเรานะแม่
บ่
บ่เราแต่มัน
เราบ่ยากเรานะเราลิ้นนะ มือละโลดผู้
แต่ห้างเดียวนั่นนี่เด้นะมองว่าแย่ก้อนนี่แหละ ตะกี้กับป้ายเดี๋ยวน้ำลุ่มนี่ ปกปากแต่เทิงนี่แหละ
มีหอดแม่เปะพี่น้องโอ้ยบักก็ได้ของเรานะพี่น้องเบิ่งแน่ จากเราไปแหย่นะใช่ไหนนะ แม่มันกำลังไปหา โอ้ย ของเฮาน่ะแตกไปแล้วในถุงนะ หมดแดงเต็มหัวแล้วชาวลิชาวเลน่ะ3-4แม่ หน้าผากกันคัดจนตายค่ะ
มันมาใส่เฮ้ย โอ้ยมาใส่
ในหน้าผาอยู่แบบนี้
โอ้ยเมื่อยเด้พี่น้องเอ้ย
เมื่อไหร่มาถอกใส่ถุงให้แล้วค่ะ มาหากันแย่ดีแล้วมัน
กูนาเสือแล้วอีแหละหาบ่ได้บ่ได้ ปกติบ่เคยรุด บ่ได้เลย มันเป็นน้ำมันนี่นะ
เบิ่งเลย
มันเป็นน้ำมัน ก็ได้มันเป็นเสือ จำได้จำนึงที่ก็ข้าเอาแหย่ซับ
เบิ่งนะหมดแดงครบเฮานะแดงเบิดเทียมมื้อนี้นะ
เราก็ปั่นทำห้วย มันเกิดที่อัน เดี๋ยวบอกมีหลอมเขาที่บอกเขาซับ
เมื่อยพี่น้องเอ้ยนั่งพัก
ผ่านจับผ่านแย่น้ำมันนี่นะ
ลมเย็นเย็น
จำได้จำหนึ่งก็ไม่ได้ก่อนใคร
บรรยากาศทงไห่ทงหน้าป่าโคกพี่น้อง
ปาดเนี่ยบ่แดงเฮานะจะมากระโดดกระเดะสุดซ้ายสุดเส้น
เมื่อเลย
เฮ้ยเอาละเอานะก็บอกพี่คุยเหลา
เอาไป
ก็ตาม
เอาเหล้าใส่พี่น้องมันจังบ่ครบ
โอ้ยจักแหละมันให้กูโคกันแล้วมันคบไข่แตกเลยโอ้ยตี
จะถอกจักเทื่อเลยสลิน
ฮะ
จะถอกจักเทื่อเลย
มดออกอีกแล้วนะ
โอ้กระเทือเรียกกับพูดแล้วหรือมันหมุนเบิดเลย
เออ
มดออกอีกแล้วนะ
จะมาแตกแค่นี้นะ เสียดายดิ
โอ้ยแตกเบิด
โอ้ยคุยนะ
เออ
คันเตเฮ็ดแล้วก็ อันนั้นเราทราบคือบ่ได้แตกบ่
แต่คือกันนะแหละ
ห้องห้าวแห่งบ่ว้าว
ฉะนั้น
โอ้แม่ นั่นก็เซล
เมื่อยเด้พี่น้องเมื่อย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 
เมื่อยก็นั่ง หายเมื่อยจากเมื่อ
โอ้ยไปถอกเองถอกจอได้เนาะของเองมันจะเบิดนะ
เมื่อยเด้ไป อยากถอกก็ถอกแล้วสาวเอ้ยถอกใส่รถมันสิบ่แตกบ่
แต่กระเตะถิ่มเนาะ
แตกเทถิ่มโลดมาให้เฮาเด้อถ้าเตถิ่มเด้อ
มาเราบ่ได้ว่าสิ
เออ หมดแดงก็ตายค่ะตีนโอ้ยจะแม่นเด็กคุบกระดกกระดอกกระเดีย
เอาอย่างบ่เบิด
ซะแหละเราบ่เอาหรอกยังกินบ่เบิด
ไปถอกเตียนน่ะ
บ่เบิดก็เอาไปขาย
ขายได้ที่เยอะนะ
บ่สิไปถอกเตียนน่ะนะอุ๊ย
ให้ไปขายเป็นดงก็ได้ค่ะน้ำมัน10,000นะ
เอ้ ย
ไปขายไปได้2 ขีด
<laughs>
หมดจุบค่าน้ำมัน
หน้าของเราน่ะบ่ได้แตกเลย จักว่าไปพายจังว่าได้วะอันนี้ก็คือบ่ได้รู้
โอ้ยแตกกันนั่นดิ
บาดดู
โอ้ยจะบ่แตกเด้
ห้องเฮาให้ก็มาเหาะ
พอแล้วมึงนะ
เออเอาพื้นแล้วมันแตกนี่ของเราคือบ่ได้ปานมันแตก
โอ้ เราเทใส่ถุงเลย
คือกัน
แล้วเช้าบัดนี้นะถือกระติกมาเด้อเช้าเด้อ
อันเฮาเฮ็ดนี่บัดเฮาไปแข่งแล้วแม่บ่ได้ออกเลย
บ่แล้ว
แม่บอกเลย
อ่า
สั่งมานะบอกมันสิพายเอารถสองผู้หญิง
อืม ให้ก็เป็นน้ำ
เราเทใส่จนครึ่งกระตาพี่น้องมึงเนี่ย
บ้าโธ่
เราเทใส่เหรอ เฮาก็สิเทคือกันแล้วก็ได้
นี่ก็
โลด
เมื่อกระเทใส่ขู่
ที่
พี่น้องเอ้ยของข่อยก็สิเทคือกันของข่อยก็ได้ ได้อีดอกถ้วยนึงข่อยนะพี่น้องเอ้ย
พอกินเลยนางเอ้ย
พอกินละ
หมูแดงมาใหม่เลย
โอ้ย
ไม่ใช่หม้ออันเม็ด
ไต่โยเนียโยเนียอยู่พี่น้องเอ้ย
เออไม่ใช่เองนี่แล้วไต่ไปหา
กินไม่หมด
ละชา โอ้ยเรายังไงอยู่เด้ ย่างตามหลังกันมาพี่น้องกู
เคยได้คัน
ชลประทางมาเป็นวง
เฮาผมบ่เคยมาเฮาบ่เคยเที่ยวเฮาก็ย้าน
พิทยาน อู้หอนหอน แล้วแหละแล้วยังบ่มา ลายหูลายตาก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องด้วย เมื่อยเมื่อยพี่น้อง เมื่อยแล้วก็จมปวดแข้งปวดขาได้บัดนี้ หายไปตลอดเฮานะ ว่านี่ไม่นวดยาจึงว่าไข้แน่
เฮาน่ะกินยาละซาเอาให้นั่น
ตายก่อน
ใช่พี่น้อง อุ้ยมันแตกนะพี่น้องเอ้ยเสียดายดิ
แตกเต็มอยู่ไม่ได้นี่เฮ้ย นี่เดี๋ยวใครดีบีบแตก
มันแตก
นี่ควายขึ้นห้างกระโดดนี่ข้างไหนด้วย กินนี่ชุบ